ตอนนี้ สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่ง บ่อนเขาเจ้าหาปลาเนาะอยู่ที่ดอนปลาสอย มากับบ่าวดิมคือเก่ามาเนี่ย บ่าวดิมก็บ่ทันตื่นอยู่ยังยังอยากนอนอยู่
สวัสดีครับ
<laughs>
ยังเป็นสงบเรียงอยู่เนาะอ๋อตัว
อ่าน้ำแห้งครับ คุณน่ะ โอ้โห อ่าเขาสั่งกระตอบเมียน เพื่อจอบเบิ่งป่าที่นี่เนาะ โอ้ยน้ำแห้งอีหลีพี่น้องเลย โอ้เขาเจ้าได้ปลาได้ปลาตัวหนึ่งนั่นน่ะหมานอยู่หมานอยู่ ตัวหนึ่ง มาแล้วมาแล้วเหือป่ามาแล้ว โอ้ย เห็นตัวหนึ่งมาเนี่ย โอ
เอ้อผัวน่ะสิไปร่อนกลางอีกนี่
ฟ้าไปอีกคนดอกก็ดู
อืม เพียโลกตกใจ ตรงนี้คือกันแหละสำคัญ
ที่ส่วนกันมากคือก่อนนั่นเขาได้ปลาอยู่เนาะ
เนี่ยเท่าไหร่อยู่ ปัดแผลไปยังพอได้ทายอยู่ ตัวละสามโลสี่โลสองสามโล
มาวันนี้แห้วเลย
มาจากนี้บ่ได้ปลาได้แต่ปลาหน่อย
นี่นี่
นี่
ตัวนี้ก็โตใหญ่นี่เนาะเนี่ยปลาปลาตัวหนึ่งบ่
ปลาบ้าน
ประมาณ
โลเท่าไหร่น่ะ
ปลาบ้านฮะ
อืม
โลสี่สิบห้า
โลสี่สิบห้า
อืม แม่ค้าเพิ่นมารับซื้อปลาเนี่ย ไป
ปลาบ่ได้มัน
ปลาบ่หลายหนักมันหลายนะ
แม่นเนาะ
บ่ตื่นเต้นซ้ำเนาะ ผิดหวังเลย
เขามาวะถือปลาเป็นผัวอันผัว
เข้ามาเป็นว่า
ในคลิปเขา
<laughs> มันมาเข้ามาเนี่ย
ปลาตัวซ้ำๆนิ้ว
<laughs> บรรยากาศทางใน ชุ่มเย็นดีเนาะเพราะว่าฝนกำลังตกแล้ว นี่ต้นไม้มะนิโคด โอ้โห เป็นครั้งแรกเลยที่มาเนี่ย ช่วงนี้น้ำขึ้นหลายบ่ค่อยงามปานใด น้ำขึ้นหลายบ่ค่อยงามปานใดเนาะท่านผู้ชม
เอ้ยอ้ายก็ซื้อซอยน้องแน่ติ อ้ายเอ้ย ถุง
หนาวบ่
สิบพันอ้ายเอ้ย
ไอ้ซื้อไอ้ได้สองถุงเลยเมื่อกี้นี่
อ้ายซื้อไปซื้อให้น้องเลย
<laughs>
อ้ายเอ้ยอ้ายก็ซื้อ
นี่ไอ้ซื้อซอยสองคนไปเลยนะ ขอบใจนะเด้อบ๊ายบายนะ
อ้ายเอ้ย ถุงสิบพันอ้ายเอ้
<laughs> มันเต็มบ่ไอ้แล้วเนี่ย
ย ตัวดินอ้ายเอ้ย
บ๊ายบาย